สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Go with Krunont อี พี นี้นะคะ เราจัดทริปกันที่ปางอุ๋งสุพรรณบุรี ซึ่งบรรยากาศจะเป็นยังไง ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
Let's go!
อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงหรือปางอุ๋งสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ห่างจากกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพื่อนๆสามารถดูพิกัดการเดินทางได้ที่ Google Map ซึ่งก่อนถึงอำเภอด่านจะเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข สามศูนย์แปดหก ขับตรงไปจะถึงวัดพุน้ำร้อนนะครับ ทางเข้าจะอยู่บริเวณหน้าวัดนะครับ
ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเรามาถึงกันที่วัดพุน้ำร้อนแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากปัก จี พี เอส แล้วเนี่ยทางที่พักบอกว่าให้เรานะครับขับรถตามป้ายจะไปอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงกันอีก เก้า กิโลเมตรนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับจะพาทุกคนไปตามป้ายที่เขาปักไว้ตลอดเส้นทางนะครับผม
จากทางเข้าวัดพุน้ำร้อนนะครับ ทางเข้าจะอยู่บริเวณหน้าวัด และจากถนนใหญ่เนี่ยจะตรงเข้าไปถึงอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงประมาณ แปดถึงเก้า กิโลนะครับ ซึ่งจะเป็นถนนที่มีทั้งสภาพของทางลาดยางนะครับ คอนกรีต รวมถึงถนนอัดดินลูกรัง รถทุกชนิดนะครับ สามารถขับเข้ามาได้ยกเว้นที่โหลดต่ำมากๆ ระยะทางนะครับ จากตัวอำเภอด่านช้างถึงอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงเนี่ยรวมประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศและก็สภาพถนนทางเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงพร้อมกันเลยครับ
ไม่รู้จะเจาะยางแตกหรือเปล่าแหลมๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
และก่อนที่เราจะเข้าสู่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวงนะครับ เรามาเจอกับป้อมยามนะครับสำหรับเก็บค่าบริการก็คือเป็นค่ารถนะครับ รถยนต์ ยี่สิบ บาท รถจักรยานยนต์ สิบ บาทนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือที่เรียกกันติดปากว่าปางอุ๋งสุพรรณบุรีกันในคลิปนี้นะครับ และตอนนี้นะครับ เวลาที่เรามาถึงกันที่นี่ก็คือเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งจุดแรกนะครับที่เราจะต้องมากันก่อนก็คือจุดบริการเช็คอินนะครับ ก็เป็นร้านค้าชุมชนนะครับของพุน้ำร้อนนั่นเองนะฮะ และที่เพื่อนๆเห็นข้างหน้านี้นะครับ ก็คือกฎระเบียบของสถานที่นะครับ มีทั้งหมดอยู่ สิบสี่ ข้อยังไงก็ปฏิบัติร่วมกันด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกับ จุดที่เราจองที่พักไว้ก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นสหกรณ์ชุมชนนะครับ เป็นจุด เช็คอิน นะครับในการเข้าที่พัก ของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงนะครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะสั่งอาหารไว้สำหรับมื้อเย็นกันก่อนนะครับผมโดยวันนี้นะครับก็จะมีเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีชุดหมูกระทะกันด้วยที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทยังไงก็สามารถสั่งจองกันที่ โซนนี้กันก่อนได้เลยนะครับ อ่างเก็บน้ำหุบเขาวง หรือปางอุ๋งสุพรรณบุรี ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ ประมาณ แปดสิบห้า ไร่ ที่ชาวบ้านช่วยกันพัฒนาป่า ที่อยู่บริเวณหมู่บ้านให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว สามารถรองรับนักท่องเที่ยวแบบเรียบง่าย และเรียนรู้วิถีชีวิตของชุมชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิด ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ จะมีทั้งภูเขา พื้นน้ำ วิวป่า และสายหมอก ทำให้เราเนี่ยได้สูดอากาศบริสุทธิ์กันอย่างเต็มที่เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับในช่วงหน้าฝนกับหน้าหนาวเนี่ยจะมีบรรยากาศเหมือนอยู่ภาคเหนือ เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้ล้อมรอบไปด้วยภูเขาเล็กๆ ยิ่งในช่วงฤดูหนาวนะครับ อากาศจะเย็นสบาย มีหมอกลอยอยู่เหนือน้ำในช่วงเช้า ต้นไม้เขียวขจีในช่วงฤดูฝนจนถึงฤดูหนาวสำหรับการมาเที่ยวอ่างเก็บน้ำหุบเขาวง เพื่อนๆจะมาเที่ยวแบบ one day trip ก็ดีนะครับ เพราะอยู่ห่างจากกรุงเทพเพียง สองชั่วโมงครึ่ง หรือจะมาเที่ยวแบบ สองวัน หนึ่งคืน เพื่อสัมผัสบรรยากาศของความเป็นธรรมชาติรอบตัวให้เต็มที่ นอนนับดาวเพลินๆสัมผัสอากาศเย็นตอนค่ำหรือชมทะเลหมอกในตอนเช้าก็ดีไม่น้อยเลยนะครับ จะเลือกแบบไหนก็เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับ
แพที่เราจองไว้นะครับก็คือแพไม้ไผ่มีสองหลังนะครับ ก็คือแพหลังสามกับแพ หลังที่สี่นะครับ ก็ ราคาคืนละห้าร้อยบาท นี่ก็คือทางเดินนะครับที่เราจะ ไปที่แพ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในแพกันครับ นี่คือแพพักนะครับ บรรยากาศของแพพักนะครับที่เราจองวันนี้ก็คือมีราคาคืนละห้าร้อยบาทนะครับซึ่งเป็นแพขนาดเล็กจะนอนได้ สองถึงสาม คนนะครับผมในแพเนี่ยครับก็จะมีลักษณะก็คือเขาจะจัดไว้ก็คือจะมีมุ้งให้เรานะครับแล้วก็จะมีที่นอนก็พอนอนได้แล้วครับมีมีหมอนกับผ้าห่มนะครับ ภายในนะครับก็มีหน้าต่างเปิดได้นะครับหนึ่งบานแล้วก็บริเวณข้างนอกเนี่ยก็คือจะมีโซลาร์เซลล์นะครับให้หนึ่งดวงรวมถึงมีระเบียงมีชานไว้ให้นั่งรับประทานอาหารหรือพูดคุยกันตอนเย็นนะครับแล้วก็จะได้รับวิวที่เป็นวิวภูเขาที่ล้อมอ่างเก็บน้ำไว้อยู่นะก็แนะนำนะครับถ้าสำหรับใครที่มีอาการภูมิแพ้อะไรเงี้ยครับก็อาจจะเตรียมชุดที่นอนมาเองก็ได้นะครับผมแล้วก็ มาพักที่แพนะครับเพราะว่าบริเวณของแพเนี่ยอาจจะสังเกตได้ว่ามีลักษณะของรอยมอดกินไม้ไผ่บ้างนะครับก็อาจจะมีฝุ่นมีอะไรบ้างแต่ว่าถ้า ก็ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากครับแต่ถ้าใครแพ้ก็อาจจะเตรียมหมอนมาเองก็ได้ครับสภาพโดยรวมนะครับผมว่าก็โอเคในในราคาระดับนี้ทุกคนก็สามารถที่จองมาก่อนได้แต่ถ้าใครไม่จองแพไว้นะครับก็สามารถมากางเต็นท์หรือว่าเช่าเต็นท์ในราคาสองร้อยบาทก็ได้ก็แล้วแต่ความสะดวกเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีแล้วพาทุกคนมารู้จักกับสถานที่ก่อนก็คือหลังจากที่เรานะครับขับรถมาเส้นนี้เราก็จะเข้ามาที่บริเวณอ่างเก็บน้ำนะครับก็จะเห็นว่าเป็นบริเวณของอ่างเก็บน้ำแต่ว่าถ้าขับรถเข้าไปข้างในนะครับเราจะไปเจอ ร้านสหกรณ์ชุมชนหรือร้านของฝากของชุมชนนะครับแล้วก็ถ้าตรงเข้าไปอีกก็จะเป็นสถานที่สำหรับกางเต็นท์ซึ่งมีอยู่หลากหลายเลยแต่ว่าบริเวณจุดนี้นะเราจะเห็นว่าเป็นจุดของแพพักนะครับที่มีการจองแพไว้นะครับผมและสำหรับห้องน้ำนะครับถ้าทุกคนแบบกลัวไม่มีห้องน้ำก็คือถ้าบริเวณตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ข้างบนแล้วสำหรับห้องน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับบริเวณจุดหนึ่งเราก็จะอยู่ใกล้ๆกับโซนของสหกรณ์ชุมชนนะครับหรือร้านค้าชุมชนตรงด้านนู้นนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับไปชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกที่ หุบเขาวงกันว่าจะสวยงามแค่ไหนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ บริเวณจุดต่างๆของที่นี่นะครับก็ไม่มี ไฟฟ้าแต่ว่าจะมีโซลาร์เซลล์ไว้ให้นะครับบริการตามทางเดินไปห้องน้ำนะครับหรือตามแพพักต่างๆและอีกสำคัญที่ต้องทราบก็คือ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยคือเหมาะสำหรับคนที่จะมาพักเพื่อผ่อนคลายนะครับ ขาดการติดต่อจากโซเชียลนะครับสามารถมาพักที่นี่ได้เลยครับสำหรับบริเวณนี้นะครับก็เป็นห้องน้ำนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับโซนของ ร้านสหกรณ์ชุมชนนะจะมีห้องน้ำนะครับทั้งชายและหญิง
เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูห้องอาบน้ำมีทั้งหมดแปดห้องนะคะ มีภาย ภายในด้านในนะคะ จะมีถังน้ำให้ ก็จะมีที่ห้อยเสื้อผ้านะคะ ก็มีถังอาบน้ำ
อ่าและสำหรับห้องสุขานะครับหรือห้องน้ำเนี่ยก็คือจะอยู่ข้างหน้าห้องอาบน้ำนะครับ อ่าก็จะมี ตรงนี้ จากทางร้านค้าชุมชนนะครับก็คือถ้าขึ้นไปทางด้านโซนบริเวณนู้นนะครับ ก็ไปอ้อมรอบๆของอ่างเก็บน้ำนะครับก็จะเหมาะสำหรับการกางเต็นท์นะครับผมอ่าแล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าโซนฝั่งนี้นะครับเราก็ จะเป็นโซนที่พักนะครับผม ข้างบนนี้นะครับก็เป็นจุดร้านค้าชุมชนก็มี สินค้าจำหน่ายที่จำเป็นนะครับรวมถึงมีอาหารก็มีชุดขันโตกรวมถึงเป็นชุดหมูกระทะครับสามารถสั่งไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้เป็นประวัติของอ่างเก็บน้ำหุบเขาวงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศช่วงพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับที่ อ่างเก็บน้ำนะครับ เขาบอกว่าสวยมากๆเลยนะครับผม เราไม่ควรพลาดนะฮะ
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can.
เป็นฝั่งตรงริมอ่างเก็บน้ำตรงนั้นนะครับก็จะเป็นจุด กางเต็นท์ซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับที่มาก็จะกางเต็นท์บริเวณจุดนั้นเพราะมีพื้นที่เยอะเลยนะครับแล้วก็ยังมีสะพานที่ทอดไปตรงที่น้ำด้วยนะครับ สำหรับชมวิวนะ ก็วันนี้นะครับเราสั่งอาหารมื้อเย็นไว้นะครับก็คือหมูกระทะแล้วก็ชุดขันโตกนะครับผมซึ่งจุดบริการที่นี่นะครับก็มีบริการว่าถ้าจะลูกค้าเนี่ยจะทานบริเวณแพใหญ่ก็สามารถที่จะไปทานบนนั้นได้นะครับหรือจะสั่งนะครับให้ไปเสิร์ฟที่แพพักหรือจุดกางเต็นท์ก็ได้นะครับเดี๋ยวทางพี่ๆชาวบ้านเขาก็จะพายเรือนะครับไปส่งยกชุดขันโตกแล้วก็อาหารนะไปส่งบริเวณแพแล้วก็จุดที่เราบอกแต่สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะสั่งไปทานกันที่บริเวณบนแพใหญ่นะครับอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนะครับว่าถ้านั่งบนแพใหญ่แล้วเราจะมองเห็นวิวของอ่างเก็บน้ำเขาวงในช่วงเย็นบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ
ไม่มากครับกำลังพอดีครับ
อ๋อตอนเย็น
อยู่ที่ร่มนะอุ่นครับ
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ อยู่ตรงกลางนั้นก็หนาวครับ
อืมแล้วคนเยอะไหมครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็คนปานกลางครับมาด้วยอ่าไม่ค่อยมาก
เห็นพี่เขาบอกว่าเปิดทั้งปี
เปิดทั้งปี
ครับ ครับตอนนี้นะครับก็เป็นชุดขันโตกนะมีอะไรบ้างครับ มีส้มตำไทยนะครับมีตำปูปลาร้านะ
ปูมาด้วย
ลาบ
มีผักต้ม
มีไข่เจียว
มาตรงกลาง
น้ำพริกนะน่าจะเป็นน้ำพริกอะไรน้ำพริกตาแดง น้ำพริกตาแดงใช่ไหมกระปลาเผา ต้มไก่บ้านอร่อยมากเลยครับ อะไรอร่อย
คนฉลาด
อะไรอร่อย ไข่เจียวอร่อย เมนูอื่นล่ะ
ต้มตำอร่อยอร่อย
ต้มตำปลาร้า
เป็นรสชาติที่กินได้แบบไม่บ่นได้
ราคาเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเนี่ย
ตกสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อชุดขันโตกสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
พวกลาบกับพวก
พี่กันนี้ อร่อย อันนี้ชุดหมูกระทะนะครับชุดเท่าไหร่หนู
ร้อยเก้าสิบเก้า
ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดนี้ทานได้ประมาณกี่คนอะประมาณกี่คน ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่แพ ปางอุ๋งสุพรรณบุรีนะครับผมตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของตอนหนึ่งทุ่ม ทีนี้อยากทราบความรู้สึกของการกินหมูกระทะที่ปางอุ๋งสุพรรณบุรีครับขอคนละหนึ่ง
อร่อยจ้า
ไฟร้อนเร็ว
ใช่ เขาไปเอาอาทิตย์เหมือนกันเลยได้กินสักที
เอื้อมไม่ถึง กินแล้ว ยอดไปเลย ดี ที่เพื่อนพามารับ ก็ดีเย็นดีแล้วก็ใกล้บ้าน สบายสบายไม่มีคลื่นทำให้เราได้แบบ พักสมองจากโลกโซเชียลกันบ้าง
อันนี้คือบรรยากาศนะครับของคนที่มากางเต็นท์ที่นี่นะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่แพที่พักกันนะครับผม